สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับกันนะคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีอาหารมาให้เด็กๆได้ลองชิมกันสามชนิดนะคะ ชนิดแรกคือแฮมเบอร์เกอร์ มีราคา สามสิบห้า บาท ชนิดที่สอง ฮอทดอก มีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท และชนิดที่สาม พิซซ่า มีราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบคำถามคุณครูหน่อยค่ะ อาหารชนิดใดมีราคาแพงที่สุดคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ อาหารที่มีราคาแพงที่สุดก็คือพิซซ่านั่นเอง ทีนี้เด็กๆคะ อาหารชนิดใดคะที่มีราคาถูกที่สุด ถูกต้องค่ะ อาหารที่มีราคาถูกที่สุดก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง แล้วทีนี้เด็กๆช่วยคุณครูเรียงลำดับราคาอาหารให้หน่อยค่ะ เราจะเรียงจากราคาที่แพงที่สุดไปราคาถูกที่สุดนะคะ เราก็จะได้ว่าอาหารที่มีราคาแพงที่สุดก็คือพิซซ่า รองลงมาก็คือฮอทดอก และอาหารที่ถูกที่สุดก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้จากการที่เด็กๆสามารถเรียงลำดับราคาอาหารได้นั้น ซึ่งนั่นก็คือการเปรียบเทียบจำนวนนับนั่นเองค่ะ ในการเปรียบเทียบจำนวนนับเนี่ย เราจะมีหลักอยู่สองข้อก็คือ การเปรียบเทียบโดยดูจากจำนวนหลักนะคะ ก็คือว่าเด็กๆจะต้องดูจำนวนหลักของจำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับที่นำมาเปรียบเทียบมีหลักมาก ก็จะมีค่ามากนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับสองจำนวนนะคะ จำนวนแรกคือ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ เราจะใช้การเปรียบเทียบโดยดูจากหลักของจำนวนนับนะคะ ในจำนวนแรก สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีทั้งหมด ห้า หลัก และ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ มีทั้งหมด หก หลักนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็จะสรุปได้ว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ มีค่ามากกว่า สี่ หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือโดยใช้คำว่ามากกว่าและเครื่องหมายมากกว่าแทนได้ค่ะเด็กๆ เมื่อเราดูที่หลักจำนวนนับแล้ว เราสามารถเปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ถ้าหลักของจำนวนนับมีเท่ากันล่ะคะเด็กๆ เราจะทำยังไงคะ เราก็จะทำได้โดยเปรียบเทียบเลขโดด เด็กๆยังจำเลขโดดได้ใช่ไหมคะ เลขโดดคือเลขตัวเดียวที่มีตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้า นั่นเอง ซึ่งเราจะเปรียบเทียบจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อน โดยเปรียบเทียบทีละหลักไปพร้อมๆกัน ถ้าหลักที่เปรียบเทียบมีค่าเท่ากัน เราก็จะเปรียบเทียบในหลักถัดไปทางขวามือ เพื่อที่จะดูค่าของเลขโดดในหลักที่เราเปรียบเทียบนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จากตัวอย่างให้เปรียบเทียบ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง กับ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูจำนวนหลักกันก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะเห็นว่าทั้งสองจำนวนเนี่ยมีจำนวนหลักที่เท่ากันเลย ทีนี้เมื่อจำนวนหลักเท่ากัน เราก็จะต้องเปรียบเทียบเลขโดดทีละหลักนะคะเด็กๆ โดยเราจะเริ่มจากหลักทางซ้ายมือสุดก่อน ซึ่งก็คือเลขเก้านั่นเอง เอาละสิคะเด็กๆ ในเมื่อหลักซ้ายมือสุดของทั้งสองจำนวนเป็นเลขเก้าเหมือนกัน เราจะทำยังไงดีคะ เราก็จะต้องเปรียบเทียบในหลักถัดไป ซึ่งหลักถัดไปของทั้งสองจำนวนก็ยังเป็นเลขเก้าอยู่ค่ะ เมื่อมันยังเป็นเลขเก้าอยู่ เราก็ต้องดูในหลักถัดไปทางขวามือของเราอีกหนึ่งครั้ง ได้แล้วค่ะเด็กๆ เราจะได้การเปรียบเทียบเลขเจ็ดกับเลขสอง เจ็ดมีค่ามากกว่าสอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง มีค่ามากกว่า เก้าหมื่นเก้าพันส องร้อยห้าสิบสอง ซึ่งสามารถเขียนแทนได้ด้วยตัวหนังสือและสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่านะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ คุณครูให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ โดยเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนแล้วให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่าให้คุณครูค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้สบายมากเลยค่ะ แต่หากเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆสามารถสอบถามคุณครูได้ทางไลน์โดยตรงเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ